มาแล้วค่ะ เมนูวันนี้นะคะ หนึ่ง สอง ชวแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมอันนี้เป็นสูตรของครอบครัวเรานะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมวัตถุดิบแล้ววิธีทำกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ ช่องฉันทนาพานัว อาหารนัวๆจากแม่สู่ลูกเหมือนเดิมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ วันนี้ทางช่องเรามีเมนูเน้นผักแล้วก็ไม่มีมัน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้น ชมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาชมกันนะคะว่าเมนูวันนี้คืออะไร แกงอ่อมนั่นเองค่ะ แกงอ่อมนี้เป็นอาหารทางภาคอีสาน ภาคเหนือก็มีนะคะ ตามสูตรของแต่ละภาคหรือแต่ละครอบครัวได้เลยนะคะ อันวันนี้จะเป็นสูตรของทางครอบครัวเรานะคะ ซึ่งคุณแม่ทำให้ทานตั้งแต่เด็ก เรามาชมวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันนะคะ วันนี้เราจะใช้ที่เป็นเนื้อไก่นะคะ วันนี้เราใช้เป็นอกไก่นะคะ ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็ผักของเขาก็จะมีดอกกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งที่เราใช้เป็นดอกแบบนี้นะคะ เป็นส่วน อันนี้เราใช้สองกรัม แล้วก็มีผักกาดขาวหนึ่งหัว ผักชีลาวสองกรัมนะคะ เครื่องที่จะปรุงเขาก็มี มีพริกนะคะ วันนี้เราใช้พริกสดสิบเม็ด แล้วก็พริกแห้งสิบเม็ด กระเทียมสามกลีบ แล้วก็หัวหอมนะคะสองหัว อันนี้ความเผ็ดนี้ตามที่เพื่อนๆทานได้เลยนะคะ เผ็ดน้อยเผ็ดมากนะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำแกงอ่อมกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันนะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนๆไปว่า เดี๋ยวเราต้องมีน้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ เอาไว้ผัดพริกให้เขาหอมนะคะ ร้อนเราก็ใส่พริกได้เลยค่ะ พริกนี่ตามความเผ็ดที่ชอบนะคะ ผัดพริกให้หอมเลยค่ะ พอพริกเขาหอมเราก็ใส่เนื้อไก่เลยค่ะ ช่วงนี้จะฉุนนิดนึงนะคะ เนี่ยเราก็ผัดเข้าไปนะคะ เราสามารถเหยาะน้ำได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำผักเขาจะออกค่ะ เนื้อสัตว์นี้เราทานเป็นใช้เป็นเนื้อหมู เป็นเนื้อ เป็นกระดูกหมูได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเรารอให้เนื้อสุกก่อนนะคะ เราค่อยทยอยใส่ผักลงไปอ่อมไก่ของเรานี่จะไม่ใส่ปลาร้านะคะ สูตรทางครอบครัวเรา คนที่ไม่ทานปลาร้านี่สามารถทานได้เลย อร่อย เป็นเมนูที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้เขาจะฉุนนิดนึงนะคะ ตอนทำน่าจะมีไอจามก็ใส่แมส ตอนนี้นะคะ ใส่แมส ใส่เฟซชิลด์ทำ ป้องกันนะคะ ความสะอาด อันนี้เราต้องผัดเนื้อสัตว์ทุกชนิดที่เราใส่ให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าตอนใส่ผักลงไปเนี่ย ผักเขาจะสุกเร็ว เดี๋ยวเนื้อสัตว์เขาจะสุกไม่ทันผักนะคะเราใส่เกลือไปด้วยนะคะ นิดหน่อย น่าจะสักครึ่งช้อนชาหรือตามปริมาณเนื้อสัตว์กับผักเราได้เลยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ อันนี้เราใช้ผงปรุงรสพอเนื้อสัตว์เราเริ่มสุกนะคะ เราก็เลือกผักชนิดที่สุกยากสุดก็คือดอกกวางตุ้งเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าผักเหล่านี้จะสุกไม่เท่ากันนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้หมดเลยนะคะ แม่ครัวทำเมนูนี้นี่ต้อง ฉุนนิดนึงนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราใส่ผักกาดไปได้เลยค่ะ ผักกาดขาวค่ะ เดี๋ยวผักเขาจะยุบลงนะคะ เมื่อกี้ผักเราเยอะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ทำเมนูนี้เสียง แม่ครัวอาจจะมี มีติดขัดบ้าง เห็นไหมคะ ผักเขาเริ่มยุบลงแล้ว ทาน ทานกับข้าวเหนียวเข้ากันด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวย รสชาติจะออก อ่า เผ็ด เค็ม แล้วก็เขาจะหวานโดยผักเขาที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็คือผักชีลาวค่ะ เห็นไหมคะ เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ ทางครอบครัวเราชอบค่ะ แต่ผักนี่ถ้าเกิดเพื่อนๆครอบครัวไหนชอบผักอะไร อย่างมะเขือ ต้นหอม ใส่ได้นะคะ เขาทำง่ายแล้วอร่อย เนี่ยค่ะ พอผักเขาเริ่มยุบก็คือเนื้อสัตว์สุกอะไรสุกเรียบร้อยชิมปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ ก็จะออกรสกลมกล่อมเลยค่ะ รสหวานผักเผ็ดที่เราพริกแล้วใส่ เค็มเกลือปลาแรมปลาแรมนิดนึงนะคะ รสแต่รสชาติรวมๆกันแล้วอร่อยมาก เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูตอนจัดเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงอ่อมของเราเป็นไงคะหน้าตา น่าทานไหมคะ เป็นอาหารสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ อยากให้เพื่อนๆ แม่ๆลองทำตามดูนะคะ สำหรับคนที่ไม่ทานปลาร้า อยากทานแกงอ่อม แต่สำหรับท่านไหนที่ทานปลาร้าใส่ได้นะคะ ก็ลดปริมาณความเค็มของเกลือของอะไรลงนะคะ ไงคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ เป็นอาหารสุขภาพนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ช่องฉันทนาพานัว ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ